สวัสดีค่ะ ขอพูดเรื่องหนึ่ง นิสัยแบบว่ากองเครื่องสำอางอ่ะ อย่าทำนะ แบบผู้หญิงดีๆ เขาจะไม่เป็นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย คือเวลาผู้ชายมองอ่ะมันจะด่า มันไม่ได้ชมนะ <laughs> หมายถึงว่าถ้ายังไม่มี แมนอะยังไม่มีแฟน <laughs> อะไรมึง <laughs> ให้ดูอะไร คือแบบว่าอย่ากองอ่ะ พยายามแบบว่าใช้เหมือน ฉันว่านะบางทีคนใน Socialcam มันก็ยังแบบว่า ฉลาดเรื่องอะไรพวกนี้กว่าพวกมึงแบบว่า มันก็บางทีมันก็โฆษณาสินค้าที่เจ้าอะไร เอาแล้วถ้าสมมติว่าวันเนี่ยลิปสติกแท่งเนี้ยมันหมดอายุแล้วอ่ะก็ทิ้งไปเลยอะดิเราก็ต้องดูไง แล้วทำไมต้องเยอะขนาดนั้น แต่งก็ไม่ได้สวยหรอกหน้าพวกมึงอะ ควายแต่งโง่ๆอย่างมึง กูเกลียดหน้าพวกมึงที่สุดเลย <laughs> ก็ยังว่านะมึงอย่าไปว่าเมีย <laughs> ก็มันก็จริงๆฉันก็ไม่สวยแล้วทิพย์เคยมั่นใจป่ะเวลาไม่แต่งหน้า ฉันไม่ดูกระจกไง เข้าใจไหมฉันเป็นคนที่ไม่ดูกระจกเพราะว่ามันเหมือนกับว่า หงุดหงิดอะไม่สวยดูยังไงก็ไม่สวยไม่ส่องแม่งเลยอย่างเงี้ยก็มาส่องในกล้องได้ แต่เวลาถ่ายภาพไงไอเวลาถ่ายภาพเนี่ยนะเราถ่ายให้มันเหมือนกับว่าหน้าขาวหน้าเนียนได้อะใจปะฉันเลยเป็นมนุษย์ที่แบบว่าไม่ว่าคนแต่งภาพนะเต็มที่ก็มีว่าบ้างว่าเต็มที่ก็แค่อุ้ยอยากดูหน้าจริงว่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเลื่อนเข้าไปก็เหมือนกับว่าจับผิดไม่ค่อยได้เลยแค่นั้นจะไม่เหมือนเรารู้อยู่แล้วไงว่าคนสะอาดเนี่ยเขาเหมือนกับว่าถ้าไม่แต่งภาพเนี่ยใช่ไหมก็จะมีบ้างเรื่องแต่งภาพสะอาดเหมือนน้องกี้อย่างเงี้ยก็จะมีแต่ก็ไม่จำเป็นต้องแต่งอ่ะจริงๆภาพเนี่ยถ้าถ่ายคือถ้าโฟกัสแบบถ่ายแบบแสงมันดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมภาพมันก็จะสวยอ่ะ ต้องลองถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นกล้องตัวเนี้ยถ่ายฉันยังไงก็หน้าไม่สวยฉันก็เลยไม่ชอบถ่ายรูปเว้ยแล้วมันประจวบเหมาะกับอ้วนไงก็เลยเหมือนกับว่าถ้าทาครีมที่หน้าใช่ป่ะถ่ายรูปมันก็จะดูดีนิดนึงก็ทาเฉพาะหน้าคือแบบว่า ใครเคยเป็นแบบมนุษย์ที่สะอาดมาปะต้องมีบ้างอะแม่ค้าลูกแม่ค้าจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะว่า แบบพอเวลาโดนเหงื่อใครอะแล้วมันเหมือนต้องอาบน้ำอะแล้ว คือพูดจริงๆเลยนะเว้ยคือมันค้างพวกเนี้ยมากไม่ดีคือแบบว่าอย่างเช่นว่าบำรุงใช่ป่ะก็เป็นตัวๆไปบางทีนะ อย่าให้กูพูดเลยว่ะครีมที่มันถูกๆตามเซเว่นอะกูจับผิดมาหมดแล้วมึงอย่าพูดแบบโอ้ทุเรศจริงๆอะมันไม่ใช้อะมันไม่ใช้จริงๆนะเว้ยแต่มันจะขายเว้ยแล้วแม่งก็แบบ มึงรีวิวคือมึงไม่ใช้อ่ะมึงจะรู้เหรอวะแบบว่ากูใช้ได้อะตัวกูอะใช้ได้ถ้ากูไม่ใช้กูบอกเลยกูไม่ใช้ ไม่ใช้คือไม่ดีกูไม่เอาอย่างไอโอเลโทโทกูก็ไม่เอา อุดเข้าไปในนี่ก็ไม่เอาละมั้ง ไม่ชอบอะเหมือนว่า ตอแหลแบบเนี้ยแบบนี้คือตอแหลไหม ตอแหลสิแบบเนี้ย เข้าใจเปล่าแปลมา เยอะเกินไปปะอย่าไปด่าเขาดิก็ไม่ชอบอ่ะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบจริงๆแบบว่าคือแบบ ขอพูดหน่อยนะ นักเรียนพาณิชย์เนี่ยฉันเรียนพาณิชย์มานะเพื่อนฉันเหมือนกันถ้าใช้เหมือนฉันตัวฉันเนี่ยนะใช้ตัวไหนก็เหมือนกับว่าต้องเป็นดูเพื่อนมาด้วยจะต้องเป็นตัวเดียวไปเลยนะถ้าสมมติว่าการนิเย่ดีขาวเนียนใช้การนิเย่ไปเลย ยังมีสิทธิ์จะเปลี่ยนไหมยังนะคือทาแล้วมันไม่แสบไม่อะไรนะก็คือโอเค แต่ตัวเนี้ยคือแสบอะไอตัวนั้นน่ะแสบเกินไปแล้วมันบอกว่าแสบหน้ามันอันตรายอะเหมือนว่าใช้เข้าไปได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็เลิกใช้แต่ถ้าใช้แค่คู่หนึ่งฉันแนะนำก็ว่าต้องสมควรนะ <laughs> เหมือนกับว่าครั้งเดียวเท่านั้นนะเราก็ไม่ต้องซื้ออีกเลย ก็ลองดูอะนะฉันได้รู้เหมือนฉันไงเอ้าก็ฉันใช้แล้วฉันก็อยากให้เธอรู้ว่ามันเป็นยังไงอะหมายถึงว่าแต่งหน้าใช่ไหมล่ะก็มนุษย์ปกติไงมนุษย์สังคมมนุษย์ทำงานเขาก็จะเหมือนกับว่าอาบน้ำสระผมใช่ไหมล่ะแล้วก็เป่าผมให้แห้งใช่ไหมก็เหมือนกับว่าเป่าให้แห้งจริงๆแล้วผมอะถ้าไม่อยากให้มันเสียมากอาจจะต้องดูแลดี เหมือนว่าเนี่ยไม่มีใครเขาบอกนะส่วนใหญ่ธุรกิจความสวยความงามเป็นอะไรที่ทำร้ายเกือบทั้งหมด ทำร้ายเราอะทำร้ายตัวเราอะทีนี้ผลิตภัณฑ์จะได้รู้อ๋อถ้าเราทำอะไรไม่ทำร้ายนี่คือเราขายได้เลย แน่นอน หรือเปล่า <laughs> เหมือนกับว่าไม่ทำร้ายอะผลิตภัณฑ์แบบที่ดีๆอย่างเงี้ยจะต้องไม่ทำร้ายอะไม่ทำร้ายแม้กระทั่งเซลล์ผิวอะมันจะต้องไม่ทำร้ายอะทำไงก็ได้ให้หน้าแข็งแรงคือนี่ก็ใช้สเตียรอยด์เขาให้ฉันหักดิบให้ฉันเหมือนกับว่าเคยใช้ไอ้ตัวแบบว่าถูกๆในตลาดนัดใช่ไหมล่ะสมัยก่อนด้วยความที่แบบว่าเห็นพี่สาวใช้ไงพี่สาวฉันก็เหมือนเป็นคนบ้านนอกอย่างเงี้ย แม่เขาก็ทำงานโรงงานทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเขาก็เหมือนกับว่าใช้พวกนี้เราก็เหมือนว่าทำตามด้วยความว่าเห็นเขาขาวขึ้นไงเราก็ใช้ตามเลยแต่ใช้เป็นตัวอื่นนะพี่เขาจะใช้เหมือนไอตัวเป็นตลับไอ้นั่นนะแต่มันไม่ดีจริงๆนะเว้ยถ้าจะใช้ตัวนั้นให้ใช้ตัวนี้ตัวนี้กัดได้เหมือนกัน จะหาว่าไม่บอก อย่าค้างเครื่องสำอางเลยมันไม่ดีหรอกแบบว่าถ้าเรารักตัวไหนเอาตัวเดียวแล้วก็ใช้แล้วก็ทาไปมันไม่ได้น่าเกลียดนะเว้ยฉันเป็นคนนึงที่แบบว่า รักตัวเองไงเป็นคนรักตัวเองด้วยไงก็เหมือนกับว่า เลยไม่รู้จักว่าบ้าเครื่องสำอางอะไรก็ไม่อ่ะก็แต่งเป็นตัวตัวไปไง ก็ไม่ต้องดูกูก็ได้นะ <laughs> คือนี่คือความคิดเห็นของเราไงใช่ปะ